เด็ดผักบุ้งนานะคะ เด็ดใบมัน ยายไปเก็บมา
ไปเก็บมาจากไหน
กุดทิง น้องกุดทิง
อ๋อ
เด็ดราก เด็ดใบช่วยคุณยาย
แม่ไม่เห็นจะเด็ดเลย ม
เด็ดอียู่นี่ไง
แต่ถ่ายคลิป
ก็เด็ดอยู่นี่ไง
จิมเด็ดคนเดียว
เจมเด็ดสวยไหม
อายุว่าตัวก็ปีแต่ เอว
ดูรากมัน
ส
กำละห้าบาทนะคะ
ใครอยากซื้อก็มาซื้อเลย
ผักบุ้งสดใหม่นะคะ ห้าบาท ห้าบาท ปลอดสารพิษนะคะ
สารพิษเหรอ
สารพิษไร้สารพิษตกค้างนะคะ ผักบุ้งธรรมชาติ
อย่าอยู่ว่าจูกอ
เก็บมาจากแม่น้ำ
แม่น้ำหนองคา
น้องกุดทิง จังหวัดบึงกาฬนะคะ
น้อง ไอ้ว่าจูกอ มีแต่จูกอ
ไปอีกแล้วอีกส่ง เจอเยอะ
เตรียมดูอันนี้ไม่มียอดเลย
ก็นี่ไงยอดเล็กๆ
มอเตอร์ไซค์ไป
อ๋ออันนี้ก็ไม่มียอดเหมือนกันเลือกยอดเล็กๆ
ยอดยังไม่โต ยายมัดเสร็จละ
โอ้
ยายไม่เอาตรงนี้บ้างเหรอ กองเยอะเลยนะ
นะแต่ยายก็มัด
เราจะมา
แต่เก่าก็เห็นอีมันไป
ผักบุ้งอันนี้นะคะ ผักบุ้งขาว
อืมคนลูกสาว
ใบ ใบมัน เด็ดออก ยายมัดผักบุ้งขาวต่างหากนะคะ
สามคนขายพุทธ
แก่ ผักบุ้งขาวกับผักบุ้งแดง สวยสวย รากมัน ใบเอาไว้ให้ไก่จิกกิน ผักบุ้งขาว